ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสอนด้าน Smart Delivery ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงวิธีการตั้งค่า Smart Delivery Smart Delivery คืออะไร และประโยชน์ของ Smart Delivery ที่คุณจะได้รับ โดยในวิดีโอนี้เราจะโฟกัสกันที่ Smart Delivery แบบรายเดือน ก่อนอื่นเรามาดูวิธีการตั้งค่า Smart Delivery กันเลย ให้คุณล็อกอินเข้าไปที่ Joffice เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้ว เลื่อนเมาส์ไปที่หัวเรื่อง Smart Delivery แล้วคลิกที่ Monthly ก่อนที่จะไปต่อ ขอให้คุณอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขในการเข้าร่วม Smart Delivery แบบรายเดือนให้เรียบร้อย สำหรับการตั้งค่า Smart Delivery แบบรายเดือน คุณจะต้องตั้งค่าวิธีชำระเงินด้วย โดยสำหรับเวอร์ชันอัปเดตนี้ คุณจะตั้งค่าวิธีชำระเงินจากหน้าบัญชีของฉัน ไปที่ตัวเลือกการชำระเงิน แล้วเลือกเพิ่มวิธีชำระเงิน ข้อสำคัญคือหากคุณได้ตั้งค่า Smart Delivery ตั้งแต่ตอนสมัครสมาชิกแล้ว ข้อมูลบัตรเครดิตของคุณจะได้รับการบันทึกอยู่ ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องทำตามขั้นตอนนี้ เมื่อคุณตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว คุณจะเห็นข้อมูลในหน้า Smart Delivery แม้ว่าคุณอาจจะใส่ข้อมูลบัตรเครดิตไว้หลายใบ Smart Delivery จะไม่สามารถแยกตัดจากบัตรหลายใบนั้นได้ โดยบัตรเครดิตใบอื่นๆ จะเป็นเหมือนบัตรสำรองในกรณีที่ธุรกรรมตัดจากบัตรใบแรกไม่ผ่าน สำหรับขั้นตอนถัดไปในการตั้งค่า Smart Delivery คุณจะต้องติ๊กกล่องด้านบนวิธีการชำระเงิน เพื่อแสดงความยินยอมการเข้าร่วมโปรแกรม Smart Delivery หลังจากนั้นคลิกที่เพิ่มสินค้า เมื่อคลิกแล้วคุณจะเห็นหน้าร้านค้าที่คุณสามารถเลือกสินค้าใส่ตะกร้า Smart Delivery ได้ หากคุณเลือกสินค้าใส่ Smart Delivery ไว้แล้ว มันจะปรากฏขึ้นมาว่า In Smart Delivery เมื่อคุณเพิ่มสินค้าลงใน Smart Delivery คุณจะสามารถอ่านตรงนี้ได้ว่าแต้ม Week Team ทำงานอย่างไร สำหรับตลาดอเมริกากฎจะต่างออกไป คือนับเฉพาะแต้มจากการค้าปลีกเข้า Week Team ในหน้านี้คุณสามารถเลือกวิธีจัดส่งที่ต้องการได้ด้วย โดยอย่าลืมว่าหากคุณลบสินค้าออกจาก Smart Delivery ทั้งหมดแล้ว ข้อมูลการจัดส่งก็ยังคงอยู่ สำหรับวิธีชำระเงิน คุณสามารถเลือกใช้เงินใน Wallet ก่อนเสมอได้ โปรดจำไว้ว่าหากคุณยังไม่ได้กรอกข้อมูลในการชำระเงิน คุณจะยังไม่สามารถเพิ่มสินค้าลงใน Smart Delivery ได้ คุณจะสังเกตเห็นว่าด้านล่างข้อมูลการชำระเงิน จะมีตัวเลือก Create and Pay สำหรับ Order Smart Delivery โดยตัวเลือกนี้จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อ Order Smart Delivery ส่งไม่ไป เพราะมันจะเรียก Order นั้นว่าเป็น Order Smart Delivery แต่ส่ง Order ราวกับมันเป็น Order Back Office การตั้งค่า Smart Delivery ด้วยตนเองแบบนี้ทำได้ก็จริง แต่ให้จำไว้ว่ามันจะไม่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงวันจัดส่ง Smart Delivery ของคุณ และทุกๆ ออเดอร์ Smart Delivery จะถูกส่งเข้าระบบตอนหนึ่งทุ่มครึ่งเวลาสหรัฐอเมริกาในวันที่ครบรอบ Smart Delivery ของคุณ หากการชำระเงินออเดอร์ Smart Delivery ของคุณนั้นไม่ผ่านในครั้งแรก คุณจะยังมีเวลาอีก เจ็ด วันในการวางออเดอร์ด้วย ซี วี ขั้นต่ำในการรักษาสถานะให้เป็น Active โดย Jeunesse จะทำการส่งออเดอร์ชำระเงินซ้ำให้คุณ สาม รอบโดยอัตโนมัติในช่วง เจ็ด วันนี้ และนี่ก็คือวิดีโอสอนเกี่ยวกับ Smart Delivery หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการตั้งค่า Smart Delivery หรือมีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับโปรแกรมนี้ ติดต่อหาฝ่าย Support ของเราได้เลยค่ะ